ยินดีต้อนรับเข้าสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ฝ่ายบริหาร อบต.เปือ นายกนายสวัสดิ์ รัตนกมลชัย รองนายกนายเจริญ พรหมมา รองนายกนายธนทรัพย์ สิงห์ธนะ และนางสาวณัฐมน โพธิชัยยะ อบต.เปือ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านสันทนา หมู่ที่ สี่ ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านน้ำอ้อ บ้านสันทนา บ้านวังว้า บ้านห้วยเลื่อน บ้านดอนสบเปือ บ้านซ้อ บ้านหนองผุก บ้านเด่นพัฒนา บ้านห้วยพ่าน และบ้านน้ำมีด รวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบสาม ครัวเรือน ประกอบไปด้วย ประชากรชาย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด คน ประชากรหญิง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสิบ คน สภาพภูมิอากาศในเขตพื้นที่ อบต.เปือ จะแบ่งออกเป็น สาม ฤดูดังนี้ หนึ่ง ฤดูร้อน จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สอง ฤดูฝน จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงราวปลายเดือนตุลาคม และ สาม ฤดูหนาว จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ อาชีพหลักของประชากรในเขตพื้นที่ อบต.เปือ ได้แก่ หนึ่ง การเกษตร มีการประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น การทำนา ทำไร่ ทำสวน และปลูกผัก สอง การปศุสัตว์ ซึ่งเป็นการเลี้ยงเพื่อการบริโภคในครัวเรือน เช่น การเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ และเลี้ยงหมู เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ อบต.เปือ ได้แก่ หนึ่ง วัดหนองแดง ตั้งอยู่บ้านหนองแดง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สอง หาดบ้านดอนสบเปือ ตั้งอยู่บ้านดอนสบเปือ ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สาม วัดประดิษฐ์ซ้อ ตั้งอยู่ที่บ้านซ้อ หมู่ที่ เก้า ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สี่ ไร่จุฑามาศรีสอร์ท ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่ สาม ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน